สวัสดีค่ะทุกคน ครูหมิงนะคะ ถ้าคุณกำลังมองหาโยคะง่ายๆที่แทบไม่ต้องออกแรงเพื่อผ่อนคลายความตึงที่หลังบนและคอบ่าไหล่ คุณมาถูกคลิปแล้วค่ะ หลังจบฝึกคลาสวันนี้นะคะ รับประกันความ <sighs> โล่งความโล่งจริงไม่จริงลองดู นั่งสบายๆนะคะ ม้วนไหล่ทิ้งไปด้านหลัง หลับตาหรือหลีตาลงเบาๆ เวลาหายใจเข้าท้องพองขึ้น หายใจออก ท้องยุบลง สังเกตความรู้สึกที่ต้นคอ หัวไหล่ และหลังบน มีบริเวณไหนที่รู้สึกตึง หรือเกร็งกล้ามเนื้ออยู่ ก็แค่รับรู้ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เราจะไปกันที่ท่าแรกนะคะ เพื่อยืดต้นคอด้านข้าง ให้ทุกคนม้วนไหล่ทิ้งไปด้านหลัง วางแขนไว้ข้างลำตัว เอียงศีรษะไปทางด้านขวา แล้วผ่อนหัวไหล่ลง ลองหาจุด ที่ใช่สำหรับคอฝั่งนี้ บางคนอาจจะรู้สึกดี มองไปตรงๆ หรือบางคนอาจจะชอบส่งคางขึ้นฟ้าเล็กน้อย ลอง explore option ที่เหมาะกับร่างกายของเราวันนี้ดู เดี๋ยวเราจะอยู่ท่านี้1นาทีนะ ครูจะใช้นาฬิกาจับเวลา ให้ทุกคนผ่อนคลายทุกครั้ง ที่เราหายใจออก รู้สึกดีแล้วให้อยู่ตรงนี้ หรือถ้าใครอยากเพิ่มความรู้สึกให้ใช้มือขวา ดึงศีรษะเบาๆ แต่ make sure นะคะว่าไม่เจ็บส่วนไหนเลย และหายใจ ผ่อนคลายหัวคิ้ว ผ่อนคลายหัวไหล่ ค่อยๆปล่อยมือขวาออกนะคะ แล้วโยกศีรษะกลับมาตรงกลาง พักตรงนี้สักครู่ สังเกตความแตกต่างระหว่างคอด้านซ้ายและด้านขวา ถ้าใครอยากจะม้วนหัวไหล่ไปด้านหลังสัก 2-3 รอบก่อนที่เราจะไปข้างต่อไปก็ได้เช่นกัน หรือม้วนมาด้านหน้า นะพอเมื่อไหร่นะคะให้เราเอียงศีรษะไปทางด้านซ้าย และหาตำแหน่งที่ใช่สำหรับฝั่งนี้ เราจะอยู่ตรงนี้กัน1นาที เดี๋ยวครูจับเวลา ผ่อนคลายทุกสิ่ง และทิ้งทุกอย่างลงไป บนเสื่อผืนนี้ ถ้าใครอยากเพิ่มความรู้สึกสามารถใช้มือซ้ายดึงศีรษะเบาๆ แล้วหายใจไปที่ต้นคอด้านขวา เวลาหายใจเข้า รู้สึกท้องพองขึ้น เวลาหายใจออก ท้องยุบลง แล้วค่อยๆปล่อยมือออกจากศีรษะโยกศีรษะกลับมาตรงกลาง สังเกตความแตกต่างที่คอด้านซ้ายและด้านขวา รวมทั้งพลังงานที่เคลื่อนไหวอยู่ในร่างกายตอนนี้ ก่อนที่เราจะไปท่าต่อไปนะ บางคนอาจจะรู้สึกดี หมุนสปายของเราเป็นวงกลม แล้วสลับไปที่ด้าน หนึ่งจะ cat and cow สัก 2-3 รอบ เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ไม่มีผิด ไม่มีถูก จากนั้นเราจะไปกันที่ท่าสฟิงซ์นะคะ ให้ทุกคน สไลด์ขาไปด้านหลัง ตรงนี้ ขาจะกางออกกว้างน้อยแค่ไหนก็ได้นะคะ เท่าที่เรารู้สึกดี แขนไว้ด้านหน้าหรือจะประสานไว้ตรงกลาง ความรู้สึกตอนนี้นะคะ จะเป็นการยืดพังผืดด้านหน้าของเรา และ ถ้าใครเจ็บหลังล่างนะคะ แนะนำให้เอาหมอนมารองหน้าอกหรือม้วน หลังบนเล็กน้อย 2 นาทีในท่าสฟิงซ์ ปล่อยคอสบายๆ แล้วผลักเชิงกรานลงไปบนเสื่อ ผ่อนคลายกล้ามก้น ผ่อนคลายหัวไหล่ หายใจไปยังบริเวณที่รู้สึกยืดอยู่ตอนนี้ รู้สึกถึงชีพจร ที่เต้นอยู่ที่ปลายนิ้วทั้ง10หน้าท้องที่ขยายไปชนกับเสื่อ ทุกลมหายใจเข้าออก ตอนนี้ร่างกายกำลังขอบคุณเรามากๆนะคะ ที่ลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆ ดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอก ค่อยๆลดตัวลงเอามือมาซ้อนกัน พักศีรษะลงไป ท่าคอกโคไดหรือจระเข้ สังเกตพลังงานที่เคลื่อนไหว บริเวณแผ่นหลัง และด้านหน้า ของลำตัวเรา จากนั้นสไลด์มือไปที่ข้างๆหน้าอกของเรา ยกตัวเองขึ้นมาที่ท่าโต๊ะสี่ขาหรือ Table Tops จากตรงนี้นะคะเราจะให้หัวเข่าอยู่ประมาณใต้ช่วงสะโพก และเดินมือไปที่ด้านบนของเสื่อเพื่อไปท่า หมาน้อยนะคะหรือ Puppy Pose ลอง 2 นาทีตรงนี้ ขยับอุ้ยหัวไหล่คูป๊อปไปละหนึ่ง ยกซ้ายยกขวาเบาๆ หรือเพิ่ม Cat and Cow หรือถ้าใครรู้สึกดีอยากจะวางศีรษะลงไปเลยก็ได้ ถ้าใครต้องการ support เอาหมอนหรือเอาบล็อกมารองหน้าผากได้เช่นกัน บางคนอาจจะชอบนะใช้คางวางไว้บนเสื่อ แต่สำหรับครูรู้สึกว่ามัน เพิ่ม tension ที่ต้นคอด้านหลังมากไปหน่อยวันนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ option ไหนนะคะ สังเกตลมหายใจ ยังคงหายใจได้ลึกและผ่อนคลายได้อยู่ไหม ถ้าลมหายใจเริ่มสั้นลงหรือเกร็งกล้ามเนื้อส่วนไหน นั่นอาจหมายความว่าคุณไปลึกเกินไปนะคะ ให้ออกมาตั้งหลักใหม่ แล้วเข้าท่าในแบบที่ยัง ผ่อนคลายได้อยู่ ความรู้สึกตอนนี้จะอยู่ที่ ด้านข้างรักแร้ หลังบน หรือถ้าใครรู้สึก ที่ส่วนไหน ก็ลองส่งลมหายใจไปบริเวณนั้น ค่อยๆยกตัวเองขึ้นมาช้าๆ จากตรงนี้เราไปต่อกันเลยนะคะ ที่ท่า Thread the Needle หรือท่าสนเข็ม 2 นาทีให้ทุกคนหายใจเข้านะ ยกแขนขวาไปด้านขวา และหายใจออกส่งแขนขวามาทางด้านซ้าย ให้หัวไหล่ขวา และ ศีรษะอยู่บนเสื่อ ออปชั่นมือซ้ายสามารถเดินขึ้นไปด้านบนของเสื่อ และค้างไว้ตรงนี้ หรือถ้าใครรู้สึกดีอยากจะเดินมือซ้ายไปทางด้านขวาหน่อย เพื่อเพิ่ม sensation ให้กับต้นแขนด้านซ้าย อีกออปชันหนึ่งนะคะ อาจจะเอาแขนซ้ายอ้อมไปจับเอวด้านหลังก็ได้เช่นกัน ลองเลือกออปชันที่ใช่สำหรับร่างกายของเราดูนี่ Target area ของเราตอนนี้คือหัวไหล่ด้านขวานะคะ และ upper body twist เบาๆที่กระดูกสันหลังของเรา หายใจ เวลาหายใจเข้า ท้องพองขึ้น หายใจออก ท้องยุบลง สังเกตคอเราสบายๆ แล้วใช้มือซ้ายวางไว้ข้างๆใบหน้ายกตัวเองขึ้นมา กลับมาที่ all four position ก่อนที่เราจะไปข้างซ้ายนะคะลอง โยกกระดูกสันหลังหรือหมุนเป็นวงกลม หรือใครชอบ cat and cow ก็สามารถทำได้เช่นกัน สังเกตความแตกต่างนะไหล่ซ้ายและไหล่ขวาตอนนี้ เป็นยังไง จากนั้นพร้อมเมื่อไหร่นะคะเราจะสลับไป Thread the needle ด้านซ้ายหายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้น หายใจออกส่งแขนซ้ายไปทางด้านขวา ให้ไหล่ซ้ายและ ศีรษะด้านซ้ายอยู่บนเสื่อ ออปชั่นมือขวาเหยียดขึ้นไปเหนือศีรษะ หรืออ้อมไปจับเอวด้านหลัง 2 นาทีตรงนี้ เลือกออปชั่นที่เรายังคงผ่อนคลายและหายใจได้สะดวก ลองดูสิว่าเวลาเราอยู่นิ่งๆเงียบๆสมองของเรานั้นคิดไปถึงไหน ซึ่งนั่นก็เป็นธรรมดา เมื่อไหร่ที่เราเผลอนึกถึงอดีต หรือสิ่งที่ต้องทำ ก็ขอให้เราพาตัวเองกลับมาที่ร่างกาย หรือลมหายใจของเรา หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว จากนั้นค่อยๆนะครับ ใช้มือขวาวางไว้ข้างใบหน้า พยุงตัวเองขึ้นมาช้าๆ กลับมาที่ท่า all four position จากตรงนี้เดี๋ยวเราจะลอง round spine นะคะ แล้ว หย่อนอกลง เคลื่อนไหวนะคะที่กลางลำตัวของเรา หรือ thoracic spine ตรงนี้ สักข้างละ3รอบ แล้วสลับไปที่ด้าน สังเกตความรู้สึก และความแตกต่างในร่างกายของเรา แล้วค่อยๆเอานิ้วโป้งเท้ามาติดกันนะ เปิดเข่า กว้างเท่าไหร่ก็ได้ที่รู้สึกดี เดี๋ยวเราจะพักที่ท่าเด็กหมอบกันตรงนี้สักครู่ ยืดต้นขาด้านในหลังล่าง แขนถ้าใครรู้สึกว่ามันเกร็งมันตึงก็ลองงอศอกช่วยได้ ลองดูซิว่าหลังจากฝึกโยคะ ด้วยกันไปไม่กี่ท่า มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม ลมหายใจรู้สึกว่ามันยาวขึ้น มากกว่าตอนที่ เริ่มฝึก โยคะกันวันนี้หรือไม่ จากนั้นให้ทุกคนยกศีรษะขึ้นเล็กน้อย แล้วเดินมือไปทางด้านขวาของเสื่อ ให้ก้นซ้ายยังคงอยู่บนเสื่อ ออปชั่นมือซ้ายวางไว้บนมือขวา เพื่อยืดสีข้างด้านซ้าย หายใจไปยังบริเวณที่รู้สึกยืดอยู่ตอนนี้ ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายสะโพก จากนั้นยกศีรษะขึ้นเล็กน้อย แล้วเดินมือไปทางด้านซ้ายบ้าง ให้ก้นขวาคงอยู่บนเสื่อ ถ้าใครไหวเอามือขวาวางไว้บนมือซ้ายแล้วพักศีรษะลงไป สังเกตความแตกต่างที่สีข้างด้านซ้ายและสีข้างด้านขวา หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ถ้าใครมีลมหายใจส่วนเกินสามารถหายใจออกทางปากได้ จากนั้นค่อยๆยกตัวเองกลับขึ้นมาช้าๆ เดี๋ยวจากตรงนี้เราจะไปที่ท่านอนหงายกันนะ ให้ทุกคน เหยียดขาออกไป เดี๋ยวครูจะให้ option นะในท่านอนหงายบิดตัว option ที่1ให้เราเหยียดขาขวาลงไปก่อน แล้วยกก้นไปทางด้านซ้ายเล็กน้อย เอามือขวาจับเข่าซ้ายแล้วยกมาทางด้านขวา แขนซ้ายเปิดออกไปข้างลำตัว หรือถ้าใครมีพื้นที่จำกัดจะพับ 90 องศาก็ได้เช่นกัน เราจะอยู่ตรงนี้กัน 2 นาทีนะคะ ถ้าเกิด option นี้ไม่เหมาะกับร่างกายของเราในวันนี้ อาจจะลองงอเข่าทั้งสองข้างแล้วยกไปทางด้านขวา ลอง play around with your option here ความรู้สึกตอนนี้นะคะ เรากำลัง เปิดหน้าอกด้านซ้ายเบาๆ แล้วยืดพังผืด ที่ข้ามจากอกซ้ายมาที่เอวขวา หรือบางคนอาจจะรู้สึกที่สะโพกด้านซ้ายด้วย ให้เราส่งลมหายใจ ไปบริเวณที่รู้สึกยืดอยู่ตอนนี้ เวลาหายใจเข้า รู้สึกหน้าท้องขยาย เวลาหายใจออก หน้าท้องยุบลง ผ่อนคลายข้อมือ ผ่อนคลายข้อเท้า ถ้าใคร จะเผลอหลับนะคะ ก็ปล่อยให้ตัวเองหลับไปได้เลย เวลาที่เราคลายความตึงที่ร่างกายนะคะ เราก็ คลายความตึงที่จิตใจไปด้วย จากนั้นค่อยๆหายใจเข้ายกหัวเข่ากลับมาตรงกลาง ค่อยๆนะ ไม่ต้องรีบ ยกสะโพกไปทางด้านขวาเล็กน้อยก่อน แล้วเลือก option สำหรับนอนหงายบิดตัวฝั่งนี้ อาจจะเหยียดขาซ้ายแล้วยกไปแค่ขาขวา เหยียดแขนข้างลำตัวหรือพับ 90 องศาก็ทำได้เช่นกัน ศีรษะสามารถมองตรงๆ หรือมองไปที่หัวไหล่ด้านขวา 2 นาทีในท่านอนหงายบิดตัว อีก option หนึ่งถ้าใครไม่ถนัดนะจะงอเข่าทั้งสองข้างก็ได้เช่นกัน ตอนนี้ร่างกายครูนะสองข้างรู้สึกไม่เท่ากัน ก็จะเลือก option ให้ข้างขวา เป็นการงอเข่าสองข้าง แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แม้แต่ร่างกายเราเองสองข้าง ยังไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเอง ณเวลาขณะนั้น แล้วหายใจ ไปยังบริเวณที่รู้สึกยืดอยู่ตอนนี้ ถ้าเราเผลอคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว หรือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็ให้เราพาตัวเองกลับมาที่ปัจจุบัน ที่ร่างกาย หรือลมหายใจ และค่อยๆหายใจเข้า โยกหัวเข่ากลับมาที่ตรงกลาง ให้ก้นของเราเป็นแนวเดียวกับกระดูกสันหลัง แล้วเปิดแขนเปิดขาออกไปกว้างๆในท่าสุดท้าย 2 นาทีตรงนี้ ถ้าใครเจ็บหลังล่างนะคะ จะชันเข่าขึ้นมาชนกันตรงกลางก็ได้ เลือกออปชันที่รู้สึกสบาย แล้วสังเกตพลังงานที่เคลื่อนไหวอยู่ในร่างกายตอนนี้ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม ก่อนที่เราจะมาฝึกโยคะด้วยกัน ยังมีบริเวณไหนที่รู้สึกตึง หรือเกร็งกล้ามเนื้ออยู่ ให้เราลองผ่อนคลายทุกครั้ง ที่เราหายใจออก ค่อยๆขยับนิ้วมือ ขยับนิ้วเท้า สูดลมหายใจเข้าลึกขึ้น และหายใจออกยาวขึ้น รวบแขนรวบขาแล้วเหยียดขึ้นไป ปลุกตัวเองให้ตื่น เหยียดตั้งแต่ปลายนิ้วมือจนถึงปลายนิ้วเท้า เราจะทำท่าอะไรก็ได้นะที่เรารู้สึกดี แล้วค่อยๆนอนตะแคงไปที่ด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ต้องรีบเวลาออกจากท่า แล้วค่อยๆพาตัวเองลุกขึ้นมาช้าๆ ที่ท่านั่งอะไรก็ได้ สบายๆ และหลับตาลงเมื่อไปถึงตรงนั้นแล้ว ใช้เวลาตอนนี้ขอบคุณตัวเอง ที่พาตัวเองมาทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองในวันนี้ และครูขอขอบคุณที่ไว้ใจมาฝึกโยคะด้วยกัน หวังว่าทุกคนจะรู้สึกผ่อนคลายและมีพลัง ถ้าใครชอบฝึกโยคะช้าๆแบบนี้ คอมเมนต์บอกให้ครูรู้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ